อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้อยู่กับเกมผมสร้างแห่งแอทเทคนะครับผม โอเคนะ ก่อนเข้าไปเล่นเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามให้กันด้วยนะฮะ โอเคเราไปเล่นกันเถอะเนาะ โอเค หวังว่าเราจะกดแล้วไม่เกลือนะฮะ เดี๋ยวกดสักเล็กน้อยไปก่อนละกันนะครับผม โอเคเราจะไม่ เราก็อยากกดน้อยน้อยสักเป็นยี่สิบนะ แต่ขี้เกียจเข้าไปเลือกนะก็กดตรงนี้แม่งเลยครับผม ก็เข้าไม่เข้าก็ลองดูลุ้นดูกันนะครับผมว่ามันจะเข้าหรือยังไงเนาะ โอเคก็หวังว่ามันจะเข้าสวยๆ แบบดีๆ แบบไม่เกลือและไม่น่ารำคาญนะฮะ ขอแบบดีจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดเรายังบอกเลยว่ายังยังกลับมาบอกว่าต้องดีจัดอ่ะเออเนาะประมาณนั้นเลยแล้วกันนะครับผม ไม่รู้จะอะไรแทนแต่ขอต้องดีแบบนั้นนะฮะโอ้ย สวยครับผมตอนนี้มาสองร้อยสิบหกแล้วตอนนี้คูณแปดแล้วตอนนี้คูณแปดแล้ว มาอีกสี่รอบ อีกสี่รอบกับตังสองห้าสอง ให้มาสองห้าสองแต่ซื้อไปเยอะกว่านั้นแต่ก็ได้มาแค่นี้ โอ้ย ขอสวยๆหน่อย ไม่ได้อะไรเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านไม่ได้อะไรแบบไม่ได้อะไรเลย เบ็ดสามสิบต่อครับผมมา มาครับมาครับขอดีๆงามๆ สวยฮะตอนนี้มาเก้าสิบหกครับผม ตอนนี้คูณสิบแล้วตอนนี้คูณสิบแล้วคือตอนนี้ดีจริงนะตอนนี้ได้มาสี่สามห้าตอนนี้คูณสิบละก็หวังว่าเจ็ดรอบนี้จะมาดีนะสิบแถวสามมาสิบแถวสามมาสิบแถวสามมา สิบแถวสามโอ้โหหน้าหน้าเขียวหน้าเขียวหน้าเขียวเฮงซวย โอเคตอนนี้ยังไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงขนาดนั้นนะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ scatter เข้ามาไม่เข้านะครับผม มามาอีกห้ารอบอีกห้ารอบโอเคน้ำม่วงนะน้ำม่วงสวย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  มาขอดีๆขอดีๆสวยแปดสิบสี่สิบแถวสามโอเอแถวหนึ่งเออสวยเอแถวหนึ่งเอแถวหนึ่งโอเอไม่แถวหนึ่งเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีหวังอยู่เรายังมีหวังอยู่เราไม่มีหวังแล้ว แบบแบบ bet สามสิบอีกสิบรอบเอ๊ะ bet สามสิบอีกอีก spin หนึ่ง บอกเราหวังว่ามันจะมาดี มา สวยมาตั้งยี่สิบสี่บาทนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาตั้งยี่สิบสี่เชียวนะห้าสี่ศูนย์โอ้ย ไอ้ห้าสี่ศูนย์หรือห้าเออมันก็ห้าสี่จุดศูนย์ โอเคมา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  อีกห้ารอบเท่านั้นอีกห้ารอบเท่านั้นต้องได้อะไรดีๆบ้างแหละ ห้ารอบนี้ต้องมีอะไรดีๆบ้างแหละมา ของงามๆสวยๆ ของสวยๆงามๆมาหน่อยมาหน่อย ไม่มีอะไรเลยเหรอ อาจจะไม่มีอะไรดีเลยเหรอ โอ้ my god เออ เอาไงต่อดีครับผม มามา bet สามสิบอีกสิบรอบแล้วกันเอ้ยอีกสามสิบอีกหนึ่งฟรี อีกหนึ่ง feature มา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  ครั้งนี้ต้องดีครั้งนี้ต้องดีครั้งนี้ต้องดี เดี๋ยวมันก็เข้าขอแบบดีแบบจัดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดเรายังบอกว่าสุดจัดขอดีๆด้วยฮะ มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ มาหน่อยสี่รอบกับคูณสี่สี่รอบกับคูณสี่มันจะมีอะไรดีมั่งเปล่าวะมันจะไม่เข้าจริงๆเลยเหรอฮะ ไม่แปลกใจหรอกที่มันแบบโอ้ย เออเกมดีๆเกมเกลือๆนั่นเองนะฮะ เออเงินรางวัลร้อยแปดบาท เออสวยงามมากฮะได้มาเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบหกบาทครับผม โอเคฮะเดี๋ยวสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ได้มันตั้งร้อยห้าสิบกว่าบาทนั่นเองฮะกด bet สามสิบรัวแค่ไหนแม่งก็ไม่เคยเข้าแล้วเกลือชิบหายวายป่วงเกลือได้ตลอดเลยฮะเกลือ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 แล้วก็เกลือนะเองนะฮะถ้าท่านอยากใช้ประโยชน์ตังค์ให้ถึงสูงสุดก็อย่ามาเล่นเกมนะครับผมไปหาใช้ประโยชน์สูงสุดอย่างอื่นดีกว่านะ โอเคแล้วก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน